สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการตะวันรอนที่นครสวรรค์กันนะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยประมาณนะคะก่อนที่เราจะไปเคารพธงชาตินะคะกับรายการดีๆทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีโครงการนะคะวุฒิสภาจัดตั้งโครงการวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างค่ะณจังหวัดนครสวรรค์นะคะในวันศุกร์ที่18มีนาคมและวันเสาร์ที่19มีนาคมนี้นะคะโดยมีพลอากาศเอกอดิศักดิ์นะคะกลั่นเสนาะรองประธานคณะกรรมการสวพบประชาชนภาคเหนือตอนล่างคนที่1นะคะเป็นหัวหน้าคณะในครั้งนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีคลิปเสียงสัมภาษณ์นะคะโดยคุณทรงกฎสังสิริของเรานะคะได้ดำเนินการสัมภาษณ์ ท่านพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะเชิญติดตามรับฟังค่ะ
อยากให้ท่านพูดถึงโครงการสวสัญจรที่มาในครั้งนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับโครงการของสวพบประชาชน เป็นโครงการที่ทางวุฒิสภานะครับได้ดำเนินการจัดทำขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามหน้าที่ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะ ดูแลการใช้กติการ่วมกันก็คือการผลของการจะบังคับใช้กฎหมาย นะครับเพื่อใช้ในการเป็นข้อมูลแก้ไขกฎหมายหรือปรับปรุงกฎหมาย
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็กติกาที่เราใช้ร่วมกันที่เป็นกฎหมายเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบไปถึงประชาชนในการใช้ชีวิตหรือว่าในการดำเนินการใดๆก็ตามนะครับว่าจริงๆแล้วมันได้ผลทางบวกหรือทางลบอย่างไรนะครับควรจะปรับอย่างไรแก้ไขอย่างไรอันนี้ก็คือ
ครับ ครับ
กฎหมายของเรานะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ การติดตามการเสนอแนะเร่งรัดของ การ ดำเนินการในการปฏิรูปประเทศหรือยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดให้ทางสวมีหน้าที่ติดตาม
ครับ ครับผม
ครับเราก็ลงไปในพื้นที่เนี่ยเราจะลงไปในลักษณะของการไปเยี่ยมไปเยือนนะครับพี่น้องประชาชน นะครับเราในภาคเหนือตอนล่างนะครับที่เราได้คือทางวุฒิสภาเราแบ่ง
อืม
โซนเป็นเหนือตอนบนเหนือตอนล่างอีสานตอนบนอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้แล้วก็มีคณะกรรมการกลาง
ครับ อืม ครับผม
ในส่วนของคณะของเราที่รับผิดชอบในภาคเหนือตอนล่างนี่ก็เป็น9จังหวัด เราก็จะลงหมุนเวียนกันไปนะครับผลัดเปลี่ยนกันไปเพราะเราก็มีจำนวนคนที่จำกัดไม่มากนักนะครับแล้วเราก็อยากจะให้การลงพื้นที่ไปนั้นน่ะ
ครับ
คนที่อยู่ในกลุ่มเราที่อยู่ในกรรมาธิการต่างๆเนี่ยได้ร่วมเดินทางไปด้วยเพื่อที่จะรับฟังปัญหาในหลายๆปัญหาของประชาชนนะครับ
ครับผม
การไปตรงนี้เราถือว่าเราเป็นการเรียนรู้ไปด้วยว่าการบังคับใช้กฎหมายของเรามีผลอย่างไร เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับประชาชนนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราจะเก็บข้อมูลได้ เราไม่ใช่ฝ่ายบริหารเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ บางทีประชาชน ก็จะเข้าใจเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าเป็นฝ่ายไหนไปถึงเนี่ยประชาชนก็เดือดร้อนนะครับ
ครับ ครับ
เขาก็อยากจะพูดให้ฟังเราก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนิดนึงว่าเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะ
ครับ
เราไม่ใช่ฝ่ายบริหาร เราแก้ไขปัญหาให้กับท่านโดยตรงเลยไม่ได้
ครับผม
นะครับเราก็คงลงไปเพื่อที่จะ ดำเนินการอย่างไรในกลไกของวุฒิสภาที่จะทำให้ฝ่ายบริหารเนี่ยเขาได้รับรู้ ตั้งแต่ระดับจังหวัดขึ้นมาเลย นะครับจากจังหวัดระดับกระทรวงนะครับแล้วก็จะตัวรัฐบาลด้วยกลไกที่เรามีก็คือในการที่เราจะ พูดคุยบนเวทีที่เราไปลงพื้นที่ไป นะครับหรือที่เราเชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแต่ละปัญหาเนี่ย เข้ามาเพื่อที่จะได้พูดคุยกันเลยถ้าหากว่าเรื่องนั้นจังหวัดได้รับรู้แล้ว จังหวัดเขาก็ชี้แจงให้เราฟังว่าได้ดำเนินการอะไรไปอย่างไรเป็นพื้นฐานนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าจังหวัดเขายังไม่รับรู้เขาจะได้รับรู้ในเรื่องนี้แล้วก็พิจารณาการแก้ไขปัญหาร่วมกันถ้าหากว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ดำเนินการไปแล้วมันเกินขอบเขตของทางจังหวัดที่จะดำเนินการได้เราก็จะรับเรื่องนี้มาดำเนินการให้ภายใต้กฎกระทรวงนะครับ
อืม
ภายใต้กฎกติกาของ สภานะครับว่าเราจะทำอะไรได้แค่ไหน
อืม
อาจจะส่งไปให้กรรมาธิการที่ต้องมีหน้าที่ ประสานกับทางกระทรวงนั้นโดยตรงนะครับอย่างเช่น เรื่องของยกตัวอย่างเช่นเรื่องของรถไฟรางคู่ที่ส่งผลกระทบที่เราเคยมาในพื้นที่แล้วก็ได้รับเรื่องไปนะครับเรื่องการเช่าที่ดินในพื้นที่ ของการรถไฟอย่างนี้ครับเราก็ส่งไปให้กรรมาธิการคมนาคมกรรมาธิการก็จะดิวกับทางการรถไฟที่ผมยกตัวอย่างนี้เพราะว่ามันเพิ่งจะใหม่ๆเลย ผู้ว่าการรถไฟท่านลงพื้นที่แล้วก็ขึ้นรถไฟแล้วก็ไปดูเองด้วยตัวเองเลย
ใช่ อืม
นี่ก็คือสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการของเรานะครับแล้วก็พอดีเราได้ ประสานกับหน่วยงานแล้วหน่วยงานเขา อะไรยิงตรงต่อปัญหานี้เลยเขาก็ไปดูด้วยตัวเองเลยแล้วก็ไปก็จากการแก้ไขปัญหานี้ก็จะต้องมีกลไกในการแก้ไข
อืม
ของหน่วยงานเขาต่อไปนี่ก็คือการที่เราส่งต่อปัญหาให้กับฝ่ายบริหารได้รับทราบ
ครับ
เนี่ยครับเราทำงานในลักษณะนี้ครับ ในขณะ
ถ้า ครับท่านครับถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คือหมายความว่า
นะ
ทางท่านเนี่ยเข้ามารับฟังปัญหาข้อเดือดร้อนของประชาชนโดยตรงอย่างนี้ถูกใช่ไหมครับท่าน
เรารับฟังเพื่อเก็บข้อมูลนะครับก็มันก็จะเรียกว่าโดยตรงก็ได้เพราะว่าเราอยากจะพูดคุยกับประชาชนโดยตรงเลย
ครับ ครับ
อยากจะรับรู้ปัญหาโดยตรงจากประชาชนเลย
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเราเองเราจะแก้ปัญหาให้ท่านโดยตรงไม่ได้
อืมครับ
เราก็จะไปดำเนินการในกระบวนการของเรา
ครับ
ในสายของนิติบัญญัติว่าจะทำอย่างไรที่จะให้ผู้บริหารเนี่ยเขาได้เห็นถึงปัญหาแล้วก็เข้าใจปัญหาแล้วก็ดำเนินการแก้ไขให้ครับก็จะเป็นรูปแบบนั้นครับ
ครับผมถ้าพูดง่ายๆให้ประชาชนเข้าใจแล้วประโยชน์ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้รับจากการที่ทางคณะของท่านเนี่ยมาลงพื้นที่อย่างไรบ้างครับท่านครับ
ถ้าหากว่าเป็นปัญหาที่ทาง จังหวัด ได้รับทราบไปแล้วนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการชี้แจงอาจจะไม่ทั่วถึงหรืออาจชี้แจงไปยังไม่ตรงประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
คือบางทีเนี่ยของประชาชนที่ร้องไปเนี่ยก็จะร้องตามสิ่งที่ตัวเองได้พบได้เห็นได้เจออยู่
ครับผม
ก็จะพูดไปในมุมมองตรงนั้นแต่ว่าพอไปถึงหน่วยงานเขามีอยู่อีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
เขาก็จะมุมมองเขาจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ชี้แจงออกมาเนี่ย
ครับผม
ก็มันอาจจะไม่ได้สื่อให้ทางประชาชนเข้าใจได้
ครับ
นะครับเราก็จะจัดเวทีตรงนี้ให้มันตรงกันเพื่อที่จะได้พูดคุยกัน อย่าถ้าเรื่องปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ยมันจะง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีความเห็นมุมมองของประชาชน
ครับ
มุมมองของ ทางจังหวัดมุมมองของที่ดิน
ครับ
มุมมองของป่าไม้เอทุยาน
ฮะ
พวกนี้เขามองคนละมุมหมดเลยนะครับ
ครับ
บางทีที่ดินก็ชี้แจงมาในมุมมองของที่ดิน
อืม
แต่พอเวลาส่งไปแล้วเนี่ยชี้แจงประชาชนประชาชนก็เข้าใจตามที่ที่ดินชี้แจงแต่พอไปดูมุมมองของป่าไม้คนละเหตุคนละผลกันเลยนะครับ
ครับ ครับ
อย่างนี้ครับก็ทำให้การดำเนินการนั้นมันดำเนินการต่อไปไม่ได้
ครับ
นะครับเวลาทำไปจากหน่วยงานหนึ่งก็ไปติดอีกหน่วยงานหนึ่ง
ครับ
ประชาชนก็ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีเพราะฉะนั้นเวทีตรงนี้เราจะได้รับฟังทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับทั้งป่าไม้ทั้งอุทยานทั้งที่ดินทั้งอะไรก็จะมีการพูดคุยกันในเวทีเดียวกันแล้วแต่ว่าท่านจะชี้แจงหรือไม่ชี้แจงถ้าท่านไม่ชี้แจงท่านก็จะเสียโอกาสแต่ที่แน่ๆก็คือจังหวัดได้รับทราบปัญหาต่างๆเหล่านั้น
ครับผม ครับ ครับผม
ทีนี้เราก็จะดูว่าเมื่อจังหวัดรับทราบปัญหาเนี่ยรับทราบมาก่อนหรือว่าเพิ่งรับทราบณเวลานั้นถ้ารับทราบมาก่อนแล้วการแก้ไขปัญหาดำเนินการถึงไหนแล้ว
ครับ
ถ้าหากว่าดำเนินการไปแล้วมันอยู่นอกเหนือกรอบจังหวัดเรื่องท่านดำเนินการไปตามระบบหรือไม่ดำเนินการไปแล้วเรื่องไปติดอยู่ที่ไหนเนี่ยครับก็คือการดำเนินการของเราก็คือถ้าเรื่องจบภายในจังหวัดได้เราก็ให้จบในจังหวัด
ครับ อืม ครับ
นะครับหรือว่าถ้าเป็นหน้าที่ของทางจังหวัดดำเนินการเราก็จะติดตามจากทางจังหวัด ถ้าเรื่องใดก็ตามที่ดำเนินการไปแล้วมันอยู่นอกเหนือกับที่ทางจังหวัดจะสามารถ
ครับผม
ก้าวไม่สามารถไปก้าวล่วงได้อันนี้ครับเราก็จะส่งให้ฝ่ายบริหารที่สูงขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นของกรรมาธิการที่ประสานกับกระทรวงหรือว่าให้ทางฝ่ายรัฐบาลหรือการคณะกรรมการที่มีหน้าที่โดยตรงได้เป็นผู้พิจารณาอย่างน้อยที่สุดก็ให้เขาได้รับรู้แล้วก็เร่งที่จะดำเนินการให้ไวขึ้น
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เพราะบางทีเนี่ยมันก็ดำเนินการกันก็ต้องยอมรับว่ามันช้ามากนะครับ
ครับผม
แล้วก็เนื่องจากปัญหาหลายปัญหาแล้วก็ปัญหาทั่วทิศทั่ว ทั้งประเทศน่ะมันจะเร่งรัดเลยทีเดียวไม่ได้แต่ก็ให้รู้ว่าที่ไหนมีความรุนแรงของปัญหาที่ไหนเหมือนกันที่ไหนต่างกัน เขาจะได้จัดกลุ่มในการ
ครับผม
วางแผนแก้ไขได้นะครับก็เป็นการเร่งรัดให้ครับ
อีกนิดหนึ่งครับท่านในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะปัญหาที่ทางนครสวรรค์ที่ท่านอยากจะมารับทราบรับรู้ได้พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นปัญหาเรื่องใดที่มาก่อนเรื่องอื่นๆครับท่าน
โดยปกติเนี่ยที่ เราสนใจในปัญหาของทางนครสวรรค์เนี่ยนะครับตัวเรื่องใหญ่ๆเลยเนี่ยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยผมสนใจที่สุดก็คือเรื่องของบึงบรเพชร
ครับ อืม
เพราะว่าเวลาแต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นบึงบรเพชรเนี่ยเป็นบึงที่ใหญ่มาก นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันน้อยลงและน้ำมันหลากและท่วมแล้วก็หมดไปในช่วงแล้ง
ครับ ครับ
บึงบรเพชรตื้นเขินนะครับแล้วก็
อืม
มีคนเข้าไปทำมาหากินอะไรกันในพื้นที่เนี่ย
อืมใช่ ครับ
จนกระทั่งตอนนี้บึงบรเพชรมันกลายเป็นตัวมีปัญหาไปแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ทีนี้ว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยของแต่ละประเทศแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย มันมีสภาพการสถานการณ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
ที่ไม่เหมือนกัน เราคงจะไปบอกไม่ได้ฮะว่ายุคนั้นทำถูกยุคนี้ทำถูกยุคอะไรมันไม่ใช่
ครับ
เพราะณสถานการณ์นั้นเนี่ยเวลานั้นเนี่ยการทำอย่างนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่าพอถึงเวลานี้ปั๊บเนี่ยไอ้สิ่งที่เคยทำไว้ในอดีตเนี่ย มันกลายเป็นสร้างปัญหาตรงนี้แล้วจะทำอย่างไรที่จะทำให้แก้ปัญหาตรงนี้ได้
อืม ครับ
นะครับโดยที่ให้เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายมันย่อมเป็นไปไม่ได้
ครับผม
มันจะต้องมีบางที่ที่มันทำไม่ได้บางที่ที่ทำได้ ส่วนที่ทำได้แล้วมันเกื้อกูลมันก็สามารถดำเนินการได้แต่อันที่ทำไม่ได้เนี่ยจะทำอย่างไรที่ออกเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่ว่าสมหวังทั้งหมดนะ มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็เราคงจะทำอะไรไม่ได้เลย
ครับผม ครับผม
ที่ผมพูดเนี่ยก็คือพูดเรื่องใหญ่ๆเลยนะครับเรื่องของที่ดินเลยนะครับ
ใช่ ครับ ครับผม
เพราะว่าที่ดินที่ป่าที่อะไรเนี่ยที่มันแหล่งต้นน้ำแล้วก็ทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องน้ำจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรื่องใหญ่ของมันเลยก็คือเรื่องที่ดิน มันคงไม่ง่ายนะครับแต่ละปัญหามันไม่ใช่ว่าไปวันนี้แล้วจบวันนี้มันไม่ได้อย่างนั้น
ครับผม
มันก็เริ่มกระจายมาว่าให้มี คณะกรรมการประจำจังหวัด นะครับในแต่ละจังหวัดเนี่ยรวบรวมปัญหาดูแก้ไขปัญหาพื้นที่อันไหนง่ายก็สามารถทำได้นำเรียนก็ทำดำเนินการได้
ครับ
อันเนี้ย ในโครงการพวกนี้ที่ฝ่ายบริหารเขากำหนดวิธีการอย่างนี้ไว้เนี่ย เรามีการดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรได้ผลหรือไม่
ครับผม
พวกนี้ครับเราก็ต้องตามดูด้วยว่ามันสำลิดผลแค่ไหนในการบริหารจัดการ นะครับหรือว่าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือว่าการแก้ไขปัญหาที่เราประชาชนเราจะมีแหล่งต้นน้ำที่ยังคงเป็นพื้นที่ป่า
ครับผมครับครับท้ายที่สุดแล้วอยากให้ท่านได้ฝากถึงประชาชนที่ติดตามรับฟังรายการของเราอยู่ในขณะนี้เกี่ยวกับโครงการสัญจรของท่านนิดนึงครับผมในช่วงท้ายนี้ครับท่านครับ
ครับ ในช่วงของการสัญจรเนี่ยครับเราก็จะต้องวนเวียนไปนะครับเพราะว่าเรามีถึง9จังหวัด เพราะฉะนั้นกว่าจะวนมาได้ทีหนึ่งแล้วก็ติดปัญหาการระบาดด้วยก็ทำให้เราลงพื้นที่ไม่ได้
ครับ ฮะ
นะครับเราก็ยืดเวลาออกไปเนี่ยบางทีก็ทำให้มันห่าง นะครับเวลาที่เราลงพื้นที่ไปมันอาจจะไม่ทั่วถึงเพราะเดิมทีเดียวที่เราวางแผนไว้เราจะสามารถไปได้ครบนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ2รอบในปีใน1ปี
ครับ
นะครับในหมายความครบจังหวัดนะครับครบ 2รอบใน 1ปีแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ได้แค่จังหวัดละ1ครั้งเท่านั้น
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นในอำเภอที่เราลงไปเนี่ยครับส่วนอำเภอใกล้เคียงหรือในจังหวัดใกล้เคียงที่มีเรื่องเดือดร้อนเร่งด่วนนะครับอยากที่จะให้เราได้รับรู้ หรือว่านำเสนอเราก่อนเนี่ยนะครับเราก็ยินดีที่จะรับเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าเวลาอาจจะจำกัดขอให้ท่านทำมาเป็นเอกสารนะครับแล้วก็มีที่อยู่ติดต่อให้เรียบร้อยนะครับมาส่งให้กับเราเพื่อที่เราจะได้ประสานงานกับท่านกลับไป
ครับ
ถ้าเรียนเชิญนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีเรื่องเดือดร้อนที่อยากจะมาพบปะกับเราในพื้นที่นะครับเราก็จะลงไปในวันที่18ก็จะไปที่ที่ว่าการ อำเภอชุมแสงนะครับ แล้วก็
ครับ
ตอนบ่ายก็จะไปที่ห้องประชุมสวนต้นน้ำบึงบรเพชร
ครับผม
นะครับ วันที่ 19 เราจะไปที่อบต.สระทะเลนะครับ ที่ อำเภอพยุหคีรีนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็จะไปดูในช่วงบ่ายวันที่ 19 เราก็จะไปดูโครงการพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามทฤษฎี ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ เราก็อยากจะดูว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไง และมันได้ผลไหมการดำเนินการเป็นอย่างไร การรับรู้หรือการพัฒนามันเกิดขึ้นจริงไหมและติดปัญหาอย่างไร ความคืบหน้าเป็นยังไงครับก็คือในคร่าวๆว่าเรา
ครับผม
จะอยู่ที่ไหนในช่วงวันที่ 18 19ถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจอยากจะเสนอเรื่องร้องเรียนให้ทางเรารับทราบนะครับเรายินดีครับข้อมูลทุกข้อมูลของท่านเป็นประโยชน์กับเรานะครับและเราก็อยากจะให้ข้อมูลนั้นเป็นประโยชน์ย้อนกลับไปหาท่านด้วยเช่นกันครับ
ครับ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบพระคุณเช่นเดียวกันครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะที่จบลงไปนะคะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์สดนะคะของท่านพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะนะคะรองประธานคณะกรรมการสวพบประชาชนภาคเหนือตอนล่างนะคะคนที่1ซึ่งท่านได้เป็นหัวหน้าคณะค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังคะวันที่18มีนาคมนี้นะคะพบกับคณะสวได้นะคะเพื่อแสดงความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ค่ะณที่ว่าการอำเภอชุมแสงนะคะตำบลเกยชัยแล้วก็ณบึงบรเพชรนะคะตำบลพระนอนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ส่วนในวันที่19มีนาคมนะคะก็จะเป็นณองค์การบริหารส่วนตำบลสะทะเลนะคะอำเภอพยุหคีรีค่ะ แล้วก็จะมีโคกหนองนาโมเดลนะคะซึ่งอยู่ที่บ้านหาดเจริญนะคะตำบลน้ำทรงนะคะอำเภอพยุหคีรีเช่นเดียวกันค่ะ